สวัสดีค่ะ ชื่อพี่แป้งนะคะ วิไลรัตน์วงศ์สุวัฒน์ค่ะ ตอนนี้ทำเป็นเจ้าของร้านของบะหมี่หน่อยอร่อยบะหมี่หมูกรอบหัวหินนะคะ ร้านเราอยู่ตรงข้ามโรงเรียนสาธิตเทศบาลหัวหิน ถนนแนบเคหาสน์ค่ะ ที่มาของการทำบะหมี่หมูกรอบหน่อยอร่อยนี่นะคะ ก็เริ่มต้นจากเพื่อนๆก่อน ก็คือว่าเราเนี่ยทำให้เพื่อนทานเพราะเพื่อนเยอะ แล้วเพื่อนชอบมาก หลังจากนั้นเราก็เลยคิดว่าเราจะทำขายคนหัวหิน โดยการที่เรามีเส้นบะหมี่สูตรพิเศษก็คือบะหมี่ไข่ล้วน เป็นเส้นที่นุ่มมากนะคะ ร้านเราทางร้านก็เลยจะมีแต่เส้นบะหมี่อย่างเดียว รวมถึงเกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวกุ้งที่ร้านจะใช้กุ้งทั้งตัวนะคะ เราไม่มีตัดไม่มีสับเลย ทานได้เต็มๆคำ แล้วก็สูตรหมูแดงเนี่ยเป็นหมูแดงที่ชุ่มฉ่ำแล้วก็หมูกรอบ ซึ่งเราเรียนรู้ด้วยตัวเองจากประสบการณ์มา 6 ปีค่ะ หมูกรอบกรอบจริงๆ ลองมาชิมนะคะ นอกจากบะหมี่หมูแดงหมูกรอบแล้วนะคะ ทางร้านเนี่ยก็ยังมี signature ซึ่งลูกค้าชอบมากเป็นเมนูหลักก็คือบะหมี่ต้มยำแห้ง ซึ่งในต้มยำแห้งเนี่ยเราจะเป็นรสจัดจ้าน บีบมะนาวแล้วทานได้เลย เพราะว่าเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในหนึ่งชามจะมีครบหมดทุกอย่าง มีทั้งเกี๊ยว หมูแดงหมูกรอบ มีลูกชิ้นและมีไข่ต้มนะคะ และเมนูที่2รองลงมาติดอันดับก็คือเมนูบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงหมูกรอบ ซึ่งกุ้งเนี่ยเราก็จะเป็นกุ้งเต็มคำตัวโตๆเหมือนเดิม และสุดท้ายคือเมนูใหม่ล่าสุด เป็นบะหมี่หมูตุ๋นยาจีน จะละลายในปากเป็นเราใช้เป็นซี่โครงแก้วและกระดูกอ่อน ทานกับน้ำส้มและน้ำซุปได้เลยค่ะ ร้านเรานะคะตั้งอยู่ใกล้กับตลาดโต้รุ่ง ตรงข้ามกับโรงเรียนสาธิตเทศบาลหัวหิน มาง่ายสะดวกค่ะ เปิด Google แล้วหาได้เลย เริ่มต้นฝากร้านเลยนะคะ ร้านเราอยู่ใจกลางหัวหิน ตรงข้ามโรงเรียนสาธิตเทศบาลหัวหิน หาไม่ยากค่ะ ร้านเราพร้อมบริการอาหารที่พิเศษในสูตรของทางร้านโดยเฉพาะเส้นบะหมี่ไข่นะคะ สำหรับคนท้องถิ่นแล้วก็นักท่องเที่ยว มาร้านเราได้ตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 โมง อย่าลืมนะคะ สูตรพิเศษจริงๆบะหมี่หมูกรอบหน่อยอร่อยค่ะ